เอาตอนนี้นะครับผม กับยายติ๊กนะครับออกจากบ้านบึงหล่มนะครับตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ เพื่อมุ่งหน้าเข้าตัวจังหวัดนครพนมครับประมาณอีกสัก20กว่ากิโลนะครับเด้อ เอาเมื่อกี้เนี่ยพาพี่น้องไปเบิ่งสวนผักครับการปลูกผักริมโขง อยู่บ้านบึงหล่มครับตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ วันนี้ผมออกจากบ้านดงขวางจาก นครพนมนะครับก็เลยสีรีวิวถนนเส้นนี้นะครับให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้จบนะครับคือไปถึงจังหวัดนครพนมเลยนะครับเด้อ นะครับนี่เรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข212ครับ หรือถนนชยางกูลพูดละครับที่วิ่งมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ นะก็จะจากอุบล ออกจากอุบลราชธานีมากก็จะผ่านจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับจังหวัดมุกดาหารครับจังหวัดนครพนม จังหวัดบึงกาฬแล้วก็ไปสิ้นสุดอยู่จังหวัดหนองคายนะครับเด้อ เอา เมืองความเจริญสองข้างทางครับ เมื่อนี้ก็ มากับยายติ๊กนี่นะครับนี่ยายติ๊กนี่ครับนี่นั่งอยู่นี่ละ
จ้าสวัสดีค่ะ
นั่งอยู่นี่ครับเป็นคลิปที่3แล้วครับนี่ที่รีวิวถนน
เบิง เบิงวิวเขาเฮ็ดนาปังจ้ะ
นะครับ
นาปัง ริมถนน โอ้อ่อนซ่อนพุ่นน่ะ
เมืองความเจริญนะครับของหมู่บ้านที่อยู่แถบริมแม่น้ำโขง นะครับทางด้านขวามือผมนี่สิเห็นนาปังทั้งหมดนะครับ เป็นหมู่บ้านที่เศรษฐกิจดีนะครับขึ้นอยู่กับการเกษตรนะครับเพราะว่ามี น้ำโขงนะครับ น้ำโขงนี่มาเฮ็ดการเกษตรนี่ เมื่อกี้ไปถ่ายสวนผักอะ สวนผักงามเนาะยายเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับนี่ก็แม่นหมดครับสวนมะเขือเทศสวนพริกทั้งหมดอยู่ข้างถนน
มะเขือ
นะครับ
มะเขือค่ะนั่น
จังหวัดนครพนมก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่เศรษฐกิจดี นะครับปลูกการเกษตรปลูกหยังเลาะหิมโขงนี่น่าอยู่ครับเป็นเมืองที่น่าอยู่มาก นะครับผมก็มาทุกปีนะครับเพราะว่าชอบบรรยากาศ ของจังหวัดนครพนมครับแถวริมโขง นะครับเมื่อนี้ก็จะขึ้นไปตัวจังหวัดนครพนมนะครับเพื่อไปถ่าย วิวแถว จังหวัดนครพนมนะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ ประมาณ4 โมงก็คงสิบ่ค่ำนะครับ เอาผมสิแล่นเร็วจักหน่อยนะครับเด้อ ฮอดบ้านไหนละยายนี่ที่ทำการมหาส่วนตำบลนี่อย่างดงขวาง
ดงขวางติ
ตำบลดงขวางนะครับ
อ๋อ
เป็นถนนสี่เลนนะครับ ที่รถบ่หลายนะครับ แล่นสะดวกสบายเลยครับนี่ ได้คือเงียบไปนะเมื่อยบ่ เอา
ตกกาหน้าปะเอาแพะแพะแพะเนี่ย
โอ้แพ้
โอ้เขาแล
แล่นมาขึ้นถนนหรือว่า
แลนให้หน้าบ่คืนบ่คืนมันสิแลนกินหากินแถวนั้นน่ะ
ย่านรถต่ำมันเนี่ย บ่
โอ้แพะประมาณ10กว่าตัว
อันนี้เริ่มหมู่บ้านบางๆครับ ตรงนี้เห็นตรงหน้าแล้วนะครับ แต่ว่าไปบ่โดนก็ได้เห็นหมู่บ้านคือเก่าแหละครับ เป็นถนนสี่เลนที่ มีความเจริญนะครับสองข้างทาง นี่ครับมาคราวเดียวก็เป็นบ้านนะครับ ที่ คงสิออกมาตั้งใหม่ๆครับนี่เป็นบ้านสร้างใหม่ๆอยู่ บ้านบัว โอ้นี่บ้านโพนทอง
คนค่า
นี่นะ
นี่เขาปลูกผักเหรอ
บ้านแม่โขงอ่อนทั่วเข้าไป
บอก
บ้านโพนท่าเนี่ย
โอ้
เข้าไปประมาณกิโลหนึ่ง
นี่ ปลูกผักทั้งหมดเลยเนี่ย
สวนผักทั้งหมด
เดี๋ยวค่ำๆเขาก็ลงมาแล้วมั้งนี่มันสอง อันนี้หน้าปังจ้า โอ้สวนผักทั้งหมดเลย สวน
นาคอกควาย ถือว่าเป็นจังหวัดที่น่าอยู่จังหวัดหนึ่งนะครับ ของโลกเลยล่ะเอาจังหวัดนครพนมเนาะยายเนาะเพราะว่าอากาศดีมากเลย
แม่น นครพนม เมืองที่ติดอันดับ
อันดับโลก
จังหวัด ที่ติดอันดับ
<laughs>
เป็นเมืองน่าอยู่
เมืองน่าอยู่ โอ้ยมีแต่นาปังทั้งหมดครับขวามือนี่เขียว จะอุ้มพุ่มสวยเลยครับนี่นาปังนะครับด้านขวามือด้านซ้ายมือนาปังทั้งหมด นะครับสองข้างถนนชย่างกูลหรือถนนหมายเลข212นี่แหละครับนี่ เอาพาพี่น้องเดินทางครับ การเดินทางเป็นบทเรียนของชีวิต เป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล ได้ฮู้ได้เห็นได้เบิ่งครับเป็นประสบการณ์ ทำให้เฮาเข้าใจ ชีวิต เจ้าของเข้าใจชีวิตคนอื่นนี่ครับนาปัง มากขึ้นนะครับ โอ้ยเป็นตะเบิงครับเป็นตะเบิง นะครับเอาประสบการณ์นะครับมาปรับใส่ในชีวิตประจำวัน นะครับ
หน้าปังหน้าปัง
ก็ทำให้ มีความสงบขึ้นนะครับ หน้าปังนะครับเนาะยายเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้บรรยากาศดีครับสองข้างทาง บรรยากาศดีมาก ยามประมาณ4 โมงเย็นๆนี่แหละครับ บ้านชะโงม
หืม บ้านยังเกาะ
ชะโงม
อ่านยากแต่
อ่านยากเลย ความหมายว่าอะไรชะโงม เล่นที่สวนผมด้านขวามือนี่สิไปจังหวัดมุกดาหารนะครับเด้อไปพุ่นละอำนาจเจริญอุบล
ช่างโงม โรงเรียนช่างโงมนาโดมมาโดม
เดี๋ยวนี้ผมมุ่งหน้าขึ้นไปจังหวัดนครพนมนะครับจังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองคาย นะครับเป็นจังหวัด ชายแดนริมโขง นะครับเป็นเมืองที่น่าอยู่ทั้งหมดครับไล่แต่พุ่นละครับแต่จังหวัดเลยจังหวัดหนองคายลงมา บึงกาฬ นครพนมมุกดาหารนะครับอำนาจเจริญอุบล นะครับ
ห้วยชะโงม
ทางอุบลทางอำนาจเจริญกับ อำเภอ หยังก็ย้ายที่ไหนอำเภอเขมราฐเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้เขมราฐกันน่าอยู่ครับผมไปเบิ่งนี่ น่าอยู่ติดริมโขง
อากาศดีจ้ะทาง
เป็นเมืองที่มีอากาศดี
หน้าปังทั้งเบิดเลย ทางซ้ายทางขวาสวนมะม่วงสวนยูคา โอ้สวนมะม่วง ปักพันธุ์มะม่วงขาว ขายยังเนาะบาดนี้เนาะ
ข้างทางก็จะมีขายข้าวโพด เอาข้าวโพดที่พี่น้องปลูกได้นะครับ
โอ้ผลิตผลด้านเกษตร
ผลผลิตการเกษตรที่ปลูกเอามาขายรอยหิมทางนี่ครับนี่ เป็นบักข้าวโพดนี่ข้าวโพดนี่ข้าวโพดเห็นบ่นี่
โอ้ส่วนมากข้าวโพด โอ้
นี่แหละสวนข้าวโพด
นี่ จากสดๆจากสวนมาเลยจ้ะนี่
สดๆจากสวนเลยครับนี่
โอ
นี่ครั้บ
ข้าวโพดต้มข้าวโพดดิบมีเบิด โอ้อ่อนซ่อนเด้
ยายติ๊กซื้อ
มีบ่ผักหอม
กะหล่ำปีก็สดๆเลยครับตัดจากสวน
ว่าเขาขายผักหอมพร้อมบ่เบิ่งกันนะ
หน้าบ้านมาให้เลย นะครับ
ข้าวโพดอย่างเดียวอย่างอื่นบ่มี อย่างเดียวอย่างอื่นบ่มี ว่าแม่นหยังเพิ่นโฆษณาขาย อย่างเดียว อย่างอื่นบ่มี
สมัยบ่มีรถส่วนโตขี่รถโดยสารครับ
เห็นแต่แบกถาดขึ้นมา
แบกถาดขึ้นมา
อย่างเดียว อย่างอื่นบ่มี
ย่างไปนำร่อง
เออ
คนย่างคนเดินอยู่
คนก็เลยสนใจ
ผู้หลับ
เอ๊ะแม่นหยังเขาว่า
ผู้หลับอยู่ผู้นั่งอยู่ก็ได้ตื่นขึ้นมาเบิ่ง
ก็เลยตื่น อีหยังอย่างเดียวอย่างอื่นบ่มีแม่นขนมถังแตก
ขึ้นมาสิเว้าคำเดียวครับ อย่างเดียว
อย่างอื่นบ่มี
อย่างเดียว อย่างอื่นบ่มี นะครับเป็นการขายที่เรียกร้องความสนใจ
ขนมถังแตก
ผู้นอนหลับอยู่ก็ได้ตื่นขึ้นมาครับว่าแม่นอีหยังอย่างเดียว อย่างเดียว อย่างอื่นบ่มี <laughs> นะครับแล้วไผก็สนใจจากเบิ่งได้บัดนี้ เป็นจุดขายอีกแบบนึงเนาะยาย
นี่ดี ขี้วัวนะ โอ้คุณ อื้อหือ สวนมะม่วงมาก
ใกล้ที่ฮอดจังหวัดนครพนมแล้วครับเอาเดี๋ยวผมเล่งจักหน่อยนะครับเด้อ เอา โอ้รถขึ้นหลายแต่เนาะ
อาจจะมีงาน ผู้ดังสายจะมีงาน ตลาดนัด
บ่ โอ้ตลาดนัดตลาดนัดครับบ้านชะโนดบ้านคำเตย โอ้ตลาดนัดครับนี่ รถจอดสองข้างทางว่ามันจอดเบิ่งหยังจอดตลาดครับ
สาบลาบ
เอาสิพาพี่น้องแล่เล็กน้อยนะครับด้วยย่านคำก่อนย่านบ่ฮอดจังหวัดนครพนม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง บรรยากาศของจังหวัดนครพนมยามค่ำๆครับ มื้อนี้มากับยายติ๊กครับเพราะว่า หลานนี่แม่เพิ่นมาครับแม่เพิ่นเอาก็เลย มากับยายติ๊กครับมื้อนี้ ถึงบ้านนังได้เบิ่งกันนะบ้าน
ศูนย์พัฒนาเกษตรนครพนม โอ้นี่สวนดอกไม้
โอ้สวนดอกไม้
อยู่น้ำสวนเพิ่นคืองามเลยไปอยู่น้ำเฮา
โอ้คืองามแต่เนาะ อยู่ในสวนงามๆออกดอกสวย
สาบ่ได้ ไปอยู่น้ำเฮา
เวลาซื้อไปอยู่บ้านข้าวเดียวเหี่ยว
รักษาบ่เป็น
จักมันใส่ปุ๋ยหยัง
โอ้นี่สวนแก้วมังกรคุณ น่ะ
บ่
ซ่อนสอน
แต่ก่อนเป็นถนน2เลนนะครับอยู่นี่ เดี๋ยวนี้พัฒนาเป็นถนน4เลนแล้วก็โอ้ยสะดวกเลยครับนี่จวด แล่นข้าวเดียวครับจากจังหวัดมุกดาหารมาจังหวัดนครพนม
จวดนั่นน่ะ
แล่นรถแล้วจวด บีบแต่ปิ๊กฮอดแล้ว
เฮ้ย ว่ามัน10 ล้อ
ไฟเขียวไฟเขียวไฟแดง มองไดโน่นี่เนาะ เรือนจำกลางนครพนมเอา ฮอดนครพนมหรอบ่เด้อ เอาบริเวณนี้คือเรือนจำกลางนครพนมนะครับ ติดไฟแดงครับ
เรียนส่งกัน มาออกกำลังกาย
แม่นอย่างย่านี่แม่นอย่างอ่านว่าไง
วิทยาลัยเอียงต่างๆเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่
น้องเท่าน้องเท่าเกษตรน้องเท่ามันบ่
เศร้า น้องเศร้ากับน้องเท่า
น้องเศร้า <laughs> เกษตรน้องเศร้า เอาไฟเขียวแล้วครับ
ใช่เปล่า โอแมนเด้มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นมหาลัยสงฆ์
นี่เด้หนองเซาบ้านหนองเซา
โอ้สิแม่นจ้ะ
นี่เลยครับเป็น วิไลเกษตรหนองเซาวะครับนี่ครับเอาเดี๋ยวผมก็ได้
โอ้ยสิแม่นอยู่ดอก
แมนครับนี่ นะครับ บ้านหนองเซา เป็น วิทยาลัยเกษตรกรรมหนองเซาครับนี่ เอาแต่ว่าชื่อเพิ่นปัจจุบันนี่ว่าจังได นะครับ
อ่านบ่ทัน
บ้านหนองเซานะครับนี่ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ เคยมีหมู่อยู่ครับเรียนจากเกษตรหนองเซานี่เพิ่นมาเลี้ยงรุ่นกันอยู่ รุ่นเกษตรหนองเซา นะครับ นครพนมตรงไป กำลังพาพี่น้องแล่นอยู่บนถนนชย่างกูลนะครับหรือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข212นะครับ จะเริ่มต้นจากพู้นละครับจากจังหวัดหนองคาย นะครับจากถนนมิตรภาพ จังหวัดหนองคายพูนครับไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีพู้นละครับ นะครับ หรือจะเว้าจากว่าเริ่มจากจังหวัดอุบลขึ้นมาจังหวัดหนองคายก็ได้ครับ เอาเป็นถนนที่ยาวพอสมควรครับเลาะหิมโขงมาผ่านหลายจังหวัดครับ
บอกข้าวค่ะ
ผ่านจังหวัด อำนาจเจริญผ่านจังหวัดมุกดาหารผ่านจังหวัด นครพนมนะครับผ่านจังหวัดบึงกาฬ นะครับ ไปจังหวัดหนองคายนะครับ หลายร้อยกิโลเติบนะครับ วันนี้ผมมารีวิวจากช่วงอำเภอธาตุพนมนะครับ มาถึงจังหวัดนครพนม แต่ว่าก็มีจุดแวะหลายจุดนะครับ เบิ่งการปลูกผักปลูกหยัง นะครับ เพราะฉะนั้นการรีวิวจากอำเภอธาตุพนมมาก็ยาวพอสมควรก็จะมีหลายตอนนะครับเด้อ เอาพี่น้องก็ ลองติดตามเบิ่งครับ นครตะลอนทัวร์ครับช่องที่หลากหลาย แต่ได้สาระครับ มาครับมาเรียนรู้ไปด้วยกัน การเดินทางเป็น บทเรียนชีวิตนะครับ เป็นการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบ ในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ทำให้เรารู้ทำให้เรามีประสบการณ์ นะครับ เข้าใจ คนอื่นเข้าใจสังคมมากขึ้น สะพานข้ามแม่น้ำเลยยาย
ชื่อว่าอะไรที่ แม่น้ำอันนี้ ห่อนเลย เออก็บ่เย็น
โรงเรียนบ้านท่าค้อ
ชื่อปราสาทสิงห์ ยาวชื่อยาว
อันคันแม่นอันบ่แม่นยามหนาวนี่สิเหลียวเห็นภูเขาเมืองลาวเด้อครับนี่ประเทศลาวแล้วนี่เห็นพอ มัวๆนี่ครับเพราะว่ามันเป็นแสงคล้ายๆหมอกยามฤดูนี่ ฤดูหนาวนี่ครับสิมองบ่เห็นชัดปานใด แต่ว่าถ้าเป็นฤดูฝนนี่ครับบ่มีหมอกนี่สิเห็นภูเขาประเทศลาวนี่ชัดงามเลยครับ มาจังหวัดนครพนมนี่เพิ่นว่า วิวเป็นของเราแต่ภูเขาเป็นของเรา <laughs> ภูเขานี่เป็นของพี่น้องลาวครับแต่ว่าวิวนี่เป็นของเฮา <laughs> มองจากริมโขงนครพนมไปนี่สวยงามเลยครับ ภูเขาหินปูนในแขวงคำม่วนนะครับ ของสปป.ลาวนี่ เอามองไปนี่สวยงามเลยครับ เพราะฉะนั้นหลายคนที่มาเที่ยวแล้วก็เลย ให้สโลแกนว่า
วิวเป็นของเรา
วิวเป็นของเรา ภูเขา เป็นของพี่น้องลาว <laughs> เอาเหลียวจากนครพนมไปนี่เห็นเมืองสวรรค์ในโอ้เห็นเมืองคำม่วนนะครับเลาะหิมโขงเราก็เห็นภูเขาหินปูน นะสลับซับซ้อน สวยงามมากนะครับ แต่ว่าพี่น้องลาวเหลียวมาทางนครพนมอาจเห็นแต่ตึกล่ามบ้านช่องนะครับ อาจจะเป็นวิวธรรมดา แต่ว่าเฮาเหลียวไป สปทางสปป.ลาวนี่ถือว่าวิวสวย นะครับ วิวเป็นของเรา ภูเขาเป็นของท่าน เอาไก่สิได้เบิ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งแต่ว่า สิชัดหรือบ่ชัดนะครับ เพราะว่าฤดูหนาวนี่เป็นมั่วๆ เอาถนนเส้นนี้ก็มีปั๊มน้ำมันอยู่ตลอดแล้วครับนี่บ่อึด พี่น้องเดินทางมาเส้นนี้บ่ต้องตกอกตกใจเลยครับเด้อ ปั๊มน้ำมันมีที่พักหลายครับ แถวริมโขง เป็นถนนสี่เลนมาตลอดเลยครับ จากโพ้นแหละครับ จากอุบลราชธานี มาจนฮอด นครพนมก็เป็นสี่เลนหมดครับ ก็สิขยายเป็นสี่เลนหมดแล้วครับ จาก นครพนมไป บึงกาฬก็สิขยายเป็นสี่เลนแล้วครับ บึงกาฬไปหนองคาย
ขายอย่างริมถนนโอเค <laughs> ขายที่ดินแปลงนี้40 ไร่
เห็นบ้านซ่องหลายๆแล้วคือสิเข้าแล้วครับนี่ เป็นใกล้ๆตัวจังหวัดนครพนมแล้วครับนี่
อันนี้ชานเมืองแล้วแม่นบ่
เอาเป็นชานเมืองแล้วนี่ครับ เป็นเริ่มหนาแล้วครับ บ้านเรือน นะครับ แต่ว่าถนนก็ยังโล่งอยู่ครับ ยังสวยอยู่เด้อ การแล่นสะดวกครับนี่ โอ้ยพุ่นครับภูเขา เหลียวเห็นแล้วครับแต่อยู่ในกล่องซื่อๆบ่เห็นดอก เป็นมั่วๆแล้วครับ เห็นแล้วภูเขาหินปูนแสดงว่าใกล้แล้วครับ นครพนมนะครับ
โอ้มาแล้ว โอ้ บูรณะ
โอ้บ้านเมืองเพิ่นเจริญครับถือว่าเจริญครับสองข้างถนน
ตึกรามบ้านช่องแน่น
คุณครับ
แน่นหนาถาวร โอ้ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ยเห็นแล้วครับภูเขาเห็นปูนโพ้นอยู่ข้างหน้าขวางครึ่งหนึ่งอยู่ถนนครับ ข้ามแม่น้ำโขงไปได้ครับเนี่ย อันนี้หัวเหลืองๆนี่มันหยังย่ายนี่
เอ้ย บริษัทนะอิหยังเลย
บ่ ไฟแดงถึงไฟแดง
เป็นบริษัท
ไฟแดงตรงไหนเนาะนี่ โอ้ได้อ่านมึงได้ย่ายมันอย่างนี้ยาย
ใช่
นี่แม่ข้างนี่
ไอ้ทางขวานี่บอก
อ่า
วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยอินโดจีน
โอ้
ติดริมโขงพุ่นเด้อน่ะ <laughs> บรรยากาศดีว่าร้านกุ้งเผาปลาเผา
ตรงไปในเขานครพนมเนาะ
จ้า
ออกนี่คือออกถนนบายพาสเนาะ เข้าตรงเข้าไปบ่
จ้าตรงเข้าไปแล้วมันจะไปริมโขงพอดี
เอาติดไฟแดงนครฮอดแล้วครับนี่จังหวัดนครพนมนะครับเด้อ เอาผมรีวิวมาจากธาตุพนมนี่ประมาณ50 กิโลครับแต่ว่าก็หยุดพักหลายช่วง เพราะว่าลงไปเบิ่งการปลูกผักนะครับ เอาผมนี่ตรงเข้าไปจังหวัดนครพนมนะครับเด้อถ้าซ้ายมือก็คือออกไปหนองคายออกไปสกลนครหมดแล้วครับกาฬสินธุ์ เป็นถนนบายพาสครับ
ผู้นี้มาเก็บเอง เก็บหอยเชอรี่
บ่
เพิ่งมาเก็บหมากบัว
รอไฟแดงครับ
เก็บหอยเชอรี่โอ้แต่ละตัวมัน โอ้เก็บหอยเชอรี่ โอ้สงสัยเอาไปให้เป็ด ไม่เก็บไปกิน
อ้าวไฟเขียวครับ เข้าตัวจังหวัดนครพนมนะครับ ที่เห็นด้านซ้ายขวามือนี่ครับเป็นริมโขงนะครับเด้อ นะครับก็สิมีสถานที่พักผ่อน นะครับที่ทางเทศบาลเมืองนครพนมเฮ็ดไว้ให้หลายครับนี่ นะครับสากแรกคือสิเป็นโรงแรมครับนี่
แม่น
โรงแรม
ร้านอันนี้ร้านซกเล็กยโสป่ะเนี่ย
โอ้
อันนี้โรงแรมอะไร hotel นี่ซิลเวอร์
เป็นโรงแรมครับ
ซิริ hotel
โอ้นี่ครับตัวเมืองนครพนมแล้วครับบ้านนี่
ริเวอร์ไซด์นี่
ริเวอร์ไซด์โอ้โรงแรมริเวอร์ไซด์ครับโรงแรมริเวอร์ไซด์
ริเวอร์ไซด์ค่ะ อ่า
โอ้คนก็พักหลายครับ แม้สถานที่ที่ พักทั้งหมดครับอยู่ขวามือนี่ เอานี่ครับ นี่ผมเข้ามาตัวจังหวัดแล้วครับแม่นอย่างย่ายนี่ตึกนี่
อือฮึ ว่าเป็นโรงแรมบ่ค่ะ
นะ
กำลังสร้างค่ะ
โอ้กำลังก่อสร้าง
กำลังสร้างโอ้
กำลังสร้างนะครับ
โอ้มีแต่อันนั้นตัวนี้
นี่เป็นโรงแรมยังไงเนี่ย
มีแต่ร้าน
ใหญ่ๆ
เดี๋ยวหาดูก่อน
อันนี้เป็นโรงแรม
โอ้ร้านติดริมโขงร้านอาหารนี่
รีเวอร์วิววะนี่
บ่แม่นค่ะฟอร์จูน
ไปจำบ่ผิด ฮะ
ฟอร์จูนหรืออะไรสักอย่างอะไรดูก่อน นี่เป็นภาษาอังกฤษนี่
โอ้ Fortune River River View Fortune River View โอ้โรงแรมใหญ่นะครับ
ค่ะ ฟอร์จูนริเวอร์วิว ติดริมโขงจ้ะ
ติดริมโขง นี่เป็นสวนสาธารณะนี่ครับพี่น้องสามารถที่สิเที่ยวได้
รถจอดออกกำลังกาย เพิ่นมาออกกำลังกายหลาย
แต่ว่าผมสิบ่จอดจุดนี้นะครับเด้อผมสิไปจอดพูนลาน
สกายวอล์ก
พนมนาคานะครับลานพนมนาคา
สกายวอล์กว่าหยังเขาเอิ้นแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คค่ะ
อันนี้ตรงไปได้บ่น้อยบ่ได้
ได้ค่ะได้
บ่ได้เลย
ฮะ
ตรงไปได้อยู่บ่
บ่ได้นะ มันก็นะคือบ่เห็นเขาตรงมา เราต้องไปอ้อมไปนู่นแล้วก็จะเข้ามาใหม่ใช่ไหม เทียบมาใหม่ไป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  อันนี้โรงแรมกันทราเพรสกันเกราเพเรส
เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าเข้าเมืองนครพนมแล้วครับบ้านนี้ ตึกรามบ้านซ่องนะครับ นี่ครับเป็นเอาทายเบิ่งจักหน่อยก็ได้ครับเป็นจังหวัดนครพนมนะครับนี่เด้อ แต่ว่าถนนเส้นหยังเนี่ยผมบ่รู้จักหรอกครับนี่เพราะว่าเป็นตัวเมือง เอาก็สิจบไว้คอนแค่นี้ซะก่อนนะครับเด้อ เอาขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมนครตะลอนทัวร์กับยายติ๊กนี่แหละครับ จังใดก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้นำนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เมกาโฮ โอ้โรงแรมหลายเลย แต่ว่าย่ำไหลเรือไฟโอ้เต็ม ต้องจองข้ามปี อันนี้อะไร